โอเคพร้อม สวัสดีครับผม เดี๋ยวกลับมาพบกับ MASAA LIVE อีกครั้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันนะครับ ห่างหายกันไปสองอาทิตย์นะครับ วันนี้กลับมาพบกับ MASAA LIVE ที่เดิมที่โชว์รูมของ MASAA Furniture นะครับ วันนี้พิเศษจริงๆครับ วันนี้เราจะมีการนำเสนอ Limited Collection นะครับ เป็น Limited Collection ของชุดห้องนอนไม้โอ๊คนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปดูทีละตัวอย่างที่เราโปรโมทไว้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีคนเข้ามาแล้วหรือยัง โอเค แจ้งได้นะครับ เสียงชัดไหม เสียงชัด ถ้าเสียงไม่ชัดแจ้งทีมงานได้เลยนะครับ เสียงชัดไหมครับผม โอเคครับ อย่างที่เล่าไว้วันนี้นะครับ วันนี้จะพามาดู Limited Collection นะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นชุดห้องนอนไม้โอ๊คพิเศษเฉพาะช่วงซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รายการอย่างที่แต่งไว้ในห้องนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาพาดูแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เอายังเอายัง มาเริ่มเลย โอเคครับผม ไงสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ผมตานะครับผม วันนี้จะเป็นคนนำพาดูสินค้า ของ MASAA Furniture นะครับ วันนี้ครับดีความพิเศษมีความดีใจและภูมิใจนำเสนอจริงๆนะครับ จะนำเสนอตัวชุดห้องนอนไม้โอ๊คนะครับ เป็น Limited Collection นะครับ ชุดนี้เนี่ยจะประกอบด้วย สี่ รายการนะครับจะมีเตียงนะครับ มีตู้ข้างเตียง มีตู้ลิ้นชัก แล้วก็ชั้นวางทีวี สี่ รายการนะครับ จะเป็น Limited Collection พิเศษชื่อ Sato Series นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ผลิตเฉพาะ สอง เดือนนี้เท่านั้น จะผลิตจนถึงสิ้นเดือนพฤษภานี้นะครับ ความตั้งใจของเราคือเราอยากจะทำให้คอลเลกชันนี้สำหรับลูกค้าที่ได้ไปแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ผลิตแล้ว ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าหมดจากสิ้นเดือนพฤษภาแล้วไม่ผลิตแล้วนะครับ เลิกขายทันที เพื่อต้องการให้เป็นของขวัญสำหรับลูกค้าที่ซื้อช่วงนี้ ในช่วงนี้จริงๆนะครับ ตัว Limited Collection Sato Series มีอะไรบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย สี่ รายการครับ หนึ่ง เตียงนอนนะครับ ห้องนอนก็ต้องมีเตียงนอนแน่นอน มีตู้ข้างเตียงนะครับ มีตู้ลิ้นชัก แล้วก็ชั้นวางทีวี เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมทั้งหมด สี่ ตัวดูรายละเอียดแต่ละตัวเลยว่ามีจุดเด่นยังไง มีกิมมิคยังไงบ้างของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนครับ ถ้า MASAA LIVE มาทั้งทีต้องมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับชุด Limited Collection นี้นะครับ ลูกค้าถ้าอยากมาดูสินค้าจริงตอนนี้มีโชว์แล้วนะครับอยู่ที่โชว์รูมมีลูกค้าช่วงเดือนที่ผ่านมามีเข้ามาดูเข้ามาดูหลายท่านแล้วแล้วก็สั่งไปหลายท่านแล้วแต่มีลูกค้าต่างจังหวัดบางท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับวันนี้แหละเราจะพามาเจาะดูแต่ละตัวเลยอาจจะยังไม่สะดวกเข้ามากรุงเทพแต่อยากจะเห็นว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับถือโอกาสใช้ไลฟ์นี้นะครับในการดูสินค้าแต่ละตัวได้เลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกครับเตียงนอนนะครับ เตียงนอน Sato Series นะครับผม จะเห็นอย่างที่เห็นหน้าตาแบบนี้จุดเด่นถ้าเห็นชัดๆเลยคือหัวเตียงเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับรุ่นนี้ จะมีช่องตรงกลางนะครับปกติเราจะเป็นที่วางของด้านบนนะครับหรือมีที่วางของด้านหลังแต่ตัวนี้เราทำพิเศษมาเป็นช่อง ตรงกลางวางของได้นะครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของเตียงมาสะหลายๆรุ่นคือจะมีปลั๊กเสียบไฟนะครับสำหรับคนที่ชอบชาร์จเล่นมือถือหัวเตียงนะครับสามารถชาร์จไฟตรงนี้ได้เลยและเพิ่มเติมมาครับตัวนี้พิเศษครับเราจะเพิ่มเติมตัวนี้มาเราจะเพิ่มเติมไฟมาให้ครับนี่ครับมีไฟ แอล อี ดี เดินไว้ให้เลยมีลูกค้าเคยถามว่าเอ๊ะทำไมเตียงมาสะไม่มีไฟเราทำมาให้แล้วครับมีไฟเดินเข้ามาได้เลยเดี๋ยวให้น้องทีมงาน ให้ตากล้องนะครับซูมมาใกล้ๆนะครับว่าไฟเป็นยังไง ไฟเนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสนะครับแตะ ปิด นะครับเปิด เป็น แอล อี ดี เดินไปข้างล่างนะครับถ้าปิดไฟมืดๆไฟตรงนี้จะสว่างมากนะครับเป็นช่องไว้ให้เลยแล้วก็มีปลั๊กเสียบไฟได้นะครับอันนี้จุดเด่นจุดแรกของเขา ของตัวมาของตัว Sato Series จุดเด่นถัดไปครับ
เปิดอีกทีหน่อย
เปิดอีกทีได้ครับ นี่ เปิดปิดเป็นระบบ สัมผัส ไม่ได้ไม่ต้องกดนะครับเปิดปิดแบบนี้ โอเคครับผมเปิดค้างไว้ จุดเด่นถัดไปครับตัวนี้ที่พิเศษคือ ด้านข้างครับ บางทีลูกค้าบอกว่าเอ๊ะอยากจะอ่านหนังสือเก็บหนังสือเราทำช่องไว้ให้ครับเก็บหนังสือได้แบบนี้เลยสามารถเสียบเข้าไปได้แบบนี้นะครับเปิดมานั่งอ่านหนังสือก่อนนอนแล้วก็อ่ะไม่อยากไม่ต้องไปเก็บที่ไหนเสียบไว้หัวเตียงด้านข้างนี่เก็บได้ประมาณ สามถึงสี่ เล่มเป็นเป็นไซส์พ็อกเก็ตบุ๊กก็ได้หรือไซส์เล่มใหญ่ก็ได้นะครับเก็บได้ สามถึงสี่ เล่ม มีทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผัดกันสมมตินอนกันสองคนแล้วมีหนังสืออยากจะเก็บก็สามารถเก็บฝั่งใครฝั่งมันได้ นะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของซาโตะที่รุ่นอื่นไม่มีนะครับส่วนจุดเด่นอื่นของเตียงมาสะ ยังอยู่ครบครับเรื่อง ไม้ระแนง เดี๋ยวให้ให้ ต้องปรับแป๊บหนึ่งครับไม้ระแนงยังเหมือนเดิมครับ MASAA Furniture เตียงทุกรุ่นนะครับใช้ไม้ระแนงไม้จริงไม้สนนำเข้าเกรดพรีเมียมขัดเคลือบพ่นให้อย่างดีไม่ต้องกลัวเสี้ยนนะครับเราเก็บงานไว้ให้เรียบร้อยนะครับสามารถวางฟูกหนักๆได้นะครับที่เราต้องใช้ไม้จริงเพราะเหตุผลนี้เพราะว่าสมัยนี้ฟูกมันจะหนัก อย่างฟูกยางพารานะครับหรือฟูกที่มัน top สูงๆมันจะมีน้ำหนักมากเราเลยใช้ไม้จริงเท่านั้นนะครับวางฟูกหนักๆไม่ต้องกลัวว่า จะรับน้ำหนักได้ไหม แล้วก็จุดเด่นถัดไปของเตียงทุกรุ่นมาสะมีคานกลางครับแล้วก็มีขากลางให้นะครับ เหมือนเสมือนว่าเตียงทุกตัวเนี่ยมีขาหกตัว มันมีขาสี่มุมแล้วแล้วก็มีขาข้างล่างอีกสองขา รับน้ำหนักได้เต็มที่นะครับทิ้งน้ำหนักเต็มที่ได้เลยอ่ะผมทิ้งให้ดู เตียงทุกรุ่นของมาสะจะไม่มีเสียง เวลาเราทิ้งน้ำหนักเต็มที่เนี่ยบางทีเตียงบางรุ่นลูกค้าบอกบ่นกลัวมันจะมีเสียงไหมนี่ครับทิ้งให้ดูเลยหรือว่าบางทีมีเด็กเล็กขึ้นไปกระโดดเนี่ยกลัวว่าเตียงจะมีเสียงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าของเราเนื่องจากมันมีคานกลางและขากลางสามารถทิ้งน้ำหนักได้เต็มที่ผมทิ้งทิ้งให้ดูเลยลึกขึ้นไปนอนก็ได้นะครับ โอเคอันนี้ยังอยู่ครบนะครับเรื่องเตียงทุกทุกรุ่นเรื่องไม้ระแนงขากลางคานกลางมีมีอยู่ให้ครบนอกเหนือจากดีไซน์แล้ว ขออย่างที่บอกครับย้ำอีกทีหนึ่งตัว Sato Series เนี่ยทางทีมงานตั้งใจที่จะดีไซน์ให้มันสวย นะครับมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์แล้วยังมี คำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยด้วยเรื่องไฟเรื่องของเก็บเรื่องเตียงคือนอกจากได้เตียงสวยแล้วยังใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ Limited Collection จะอยู่จะมีถึงเฉพาะสิ้นเดือนพฤษภานี้เท่านั้นนะครับ
ขอเปิดเปิดปิดไฟอีกทีได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แอล อี ดี แบบนี้ โอเค โอเคครับผมอ่ามาดูราคาโปรโมชั่นนะครับ เตียง Sato Series เนี้ยจะมีสองขนาดนะครับที่โชว์อยู่ในห้าฟุต แต่เราจะมีขนาดหกฟุตนะครับขนาดหกฟุต ราคาปกติอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่โปรโมชั่นของซีซั่นนี้จะลดเหลือ สามหมื่น บาท นะครับอันนี้ขนาดหกฟุตนะครับแต่ถ้าเป็นขนาดห้าฟุตลดไป สองพัน จำง่ายๆห้าฟุตลดไป สองพัน หกฟุตโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ โอเคอันนี้คือเตียง
มีรุ่นอื่นด้วยไหมคะ
รุ่นอื่นที่โชว์รูมมีโชว์หมดเลยครับลูกค้าตัวรุ่น Standard Penin Penin ยังอยู่ Peninsula อยู่นะครับมีตัว Smooth Dream ที่มีหัวเบาะเดี๋ยววันไหนเราจะไลฟ์ตัวนั้นกันนะครับสามารถมาดูสินค้าจริงที่โชว์รูมได้มีโชว์ ทั้งสามรุ่นเลยลูกค้ามาลองดูว่าเอ๊ะ เราชอบแบบไหนนะครับก็ย้ำอีกครั้งครับว่าถ้ามาที่โชว์รูมเนี่ยจะได้ลองสินค้าทุกแบบ ทุกรุ่นเลยว่าเอ๊ะตัวเนี้ยเหมาะกับเราไหมลองลูกค้ามานอนมาลองทดสอบของจริงได้เลยครับที่โชว์รูมจะได้เปรียบเทียบว่าชอบรุ่นไหน โอเค งั้นเราไปต่อตัวถัดไปนะครับ อันนี้คือเตียงนะครับ มีเตียงแล้วก็ต้องมีตู้ข้างเตียงครับ ตู้ข้างเตียงของรุ่น Sato Limited Collection เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาคือ ตัว ตัวที่ที่จับครับ ที่จับเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ปกติที่จับจะเป็นด้านบนด้านล่าง แต่ตัวเนี้ยทีมงานดีไซน์มาให้เป็นที่จับแบบช่องเพื่อให้ match ไปกับหัวเตียงนะครับ ที่จับของเตียงของ Sato Series เนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่น เดี๋ยวเราพาไปดูตู้ลิ้นชักก็เหมือนกัน ชั้นวางทีวีก็เหมือนกัน จะเป็นธีมแบบนี้ที่จับแบบนี้เหมือนกันหมด ทำให้เวลาลูกค้าจัดเซ็ตชุดห้องนอนเนี่ยมันจะกลืนไปกันเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านบนขอบบนเนี่ยเราจะเก็บงาน เราจะทำไม่เหลี่ยมไม่มนไว้นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ ตู้ลิ้นชัก ชั้นวางทีวีก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้ ทำให้ดีไซน์เนี่ยมันมันกลืนไปกับตัวตัวไม้นะครับ
เปิดเรียนลิ้นชักให้ดูหน่อย
เปิดเก๊ะเก๊ะลิ้นชักให้ดูนะครับ ตู้ข้างเตียงมีสองลิ้นชักนะครับ แบบนี้ ลิ้นชักด้านใน จะทำจากไม้สนนะครับ เพื่อกันไม่ให้รับน้ำหนักไม่มากเกินไปนะครับ ขัดเคลือบพ่นให้อย่างดีไม่ต้องกลัวเสี้ยนนะครับ สองชั้นนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ Sato Series อันหนึ่งคือขาครับ ขาจะเป็นแบบนี้ธีมดีไซน์เดียวกัน นะครับ ขา ขาจะเป็นแบบนี้ตู้ลิ้นชักชั้นวางทีวี ขาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดูแบบนี้เลย ลูกค้าซื้อเตียง พร้อมตู้ข้างเตียงก็ได้จะเอาตัวเดียวก็ได้หรือสองตัวก็ได้ถ้ามีพื้นที่นะครับผมราคา ราคาของ Sato Series ตัวเตียงนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ตู้ข้างเตียงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นของซีซั่นนี้ลดเหลือ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่งตัวนะครับ โอเค มีเตียงแล้ว มีตู้ข้างเตียงแล้ว ไปต่อครับ ของต้องเก็บของ เราต้องมีตู้ลิ้นชักไว้เก็บของครับ มาที่ตรงนี้ครับ ตู้ลิ้นชักตัวนี้ผมไม่ได้กดกิ่งเลยวันนี้ ตู้ลิ้นชัก ตู้ลิ้นชักนะครับ Sato Series ตัวนี้จะ ดีไซน์มาให้สูงนิดนึงนะครับ ถ้าเคยเห็นตู้ลิ้นชักของ MASA รุ่นอื่นอาจจะไม่สูง เนื่องจากว่าเราต้องการให้เก็บของได้เต็มที่ครับ มีทั้งหมด ห้า ชั้นเต็มที่เลยทีนี้ เก็บของลิ้นชักสูงแบบนี้ ด้านบนมีสองลิ้นชัก นะครับ เก็บของเพิ่มได้ เก็บของจุใจเลย นะครับ นี่เปิดให้ดูแต่ละชั้น ตัวลิ้น อย่างที่บอกครับที่จับเป็นเอกลักษณ์ของ Sato Series นะครับที่จับเป็นแบบนี้เหมือนตู้ข้างเตียงเหมือนชั้นวางทีวี นะครับขอบดีไซน์เดียวกันเก็บงานเหมือนกันนะครับทำให้มันทำให้กึ่งกึ่งกึ่งเหลี่ยมกึ่งมน นะครับขา ขาขาตู้ลิ้นชักเหมือนกันเลยเป็นขาเดียวกันทั้งทั้งตัวเลยนะครับขาเดียวกัน พูดง่ายๆคือมันเหมือนกันเราดีไซน์ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด อ่ะเปิดดูลิ้นชักข้างในนะครับข้างในฮะซูมดูใกล้ๆเก็บของได้ ตัวที่เก็บของ ลึกพอสมควรสามารถเก็บเสื้อผ้าพับของเสื้อผ้าเก็บของเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ติดตัวคั่นไว้ให้ไม่ต้องกลัวตกนะครับดึงออกมาแล้วจะไม่ตกเผื่อบ้านนี้มีเด็กเล็กกลัวว่ามันจะหล่นไม่ต้องกลัวนะครับ เตียง นี่ครับเปิดลิ้นชักนี้ให้ดูอีกชัดๆ บางลูกค้าบางท่านเคยเคยเสนอ ทาง MASAA กันว่าบางทีเขาซื้อตู้ลิ้นชักไปทำเป็นโต๊ะเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเพราะว่ามันสูงเอาของวางข้างบนแล้วก็ติดกระจกด้านบนมีลูกค้าบางคนทำแบบนี้เหมือนกันเป็นไอเดีย ใช้แทนโต๊ะเครื่องแป้งได้เผื่อพื้นที่จำกัดก็คือใช้ตู้ลิ้นชักในเก็บของเพราะมันยังไงมันก็เก็บของได้อยู่แล้วแล้วตัวนี้ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ตู้ลิ้นชัก Sato Series นะครับราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแต่โปรโมชั่นซีซั่นนี้ลดเหลือ สองหมื่นสองพัน บาท นะครับ เป็นเซ็ต โอเคเตียงตู้ข้างเตียงตู้ลิ้นชัก จริงๆก็ก็ครบแล้วแต่ทีนี้ ต้องมีตัวหนึ่งครับมีห้องนอนเราต้องมีชั้นวางทีวีตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย ชั้นวางทีวีอ่ะเดี๋ยวให้ให้ ทีมงานซูมเห็นชัดๆก่อน โอเคชั้นวางทีวีเหมือนกันครับมาดูที่ดีไซน์ที่จับเห็นไหมฮะที่จับเดียวกัน ธีมดีไซน์เดียวกันชั้นวางทีวีรุ่นนี้จะแบ่งเป็นสามตอนนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นลิ้นชัก เป็นลิ้นชักแบบนี้ เปิดให้ดูแบบนี้เป็นลิ้นชักเก็บของได้ซ้ายขวาเลย ส่วนตรงกลาง จะเป็นช่องว่างนะครับเอาไว้วางพวกกล่องกล่อง Android Box กล่องเคเบิลหรือเกม นะครับวางตรงกลางนี่แล้วตรงเนี้ยลูกค้าไม่ต้องห่วงครับเราเจาะรูไว้ให้เจาะรูไว้ร้อยสายเอาไปเสียบเข้ากับปลั๊กได้เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่ากล่องมันทีสูงกลัวว่ามันจะวางไม่ได้แผ่นนี้ยกออกได้ครับ นี่ยกออกมาแบบนี้ได้เลย ปิดลิ้นชักก่อน ปิด ยกออกมาได้อยากได้โล่งๆวางของได้เลยตรงนี้ปรับระดับได้ด้วย นะครับ เห็นไหมครับใกล้ๆมีสามระดับ สูงกลางเตี้ย สูงกลางเตี้ยนี่ปรับระดับได้ว่าจะเอาอยู่ตรงไหน อันนี้เราติดระดับกลางไว้ให้ตรงนี้ปรับระดับได้ถ้าอยากจะให้ลงมาข้างล่างเราก็ ปรับลงมาตรงนี้นี่ นี่ นี่ปรับได้หมดครับ โอเคแล้วก็ใส่แผ่นนี้ไป นี่ นะครับ ตัวชั้นวางทีวี <coughs> รุ่นนี้ เราที่เราโชว์อยู่เนี้ยขนาดเมตรแปดสิบครับลูกค้าแต่เรามีขนาดเล็กด้วยอีกขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบ นะครับ ราคา ชั้นวางทีวี Sato Series นะครับผมขนาดเมตรแปดสิบ ราคาปกติ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เห็นไหมครับ ลดเหลือ สองหมื่นหกพัน สำหรับซีซั่นนี้ ถ้าเป็นขนาดเมตรอันนี้ขนาดเมตรแปดสิบ สองหมื่นหกพัน ถ้าเป็นขนาดเมตรห้าสิบ ลดไป หนึ่งพัน บาทนะครับเหลือ สองหมื่นห้าพัน ถามว่ามันต่างกันยังไงก็ถ้าสำหรับห้องที่ใช้เตียงหกฟุตเราก็จะแนะนำชั้นวางทีวีขนาดเมตรแปดสิบเพราะว่ามันจะได้ match กันเตียงเมตรแปดสิบกับ ชั้นวางทีวีเมตรแปดสิบแต่ถ้าห้องเป็นขนาดใช้เตียงขนาดห้าฟุต ก็อาจจะปรับขนาดชั้นวางทีวีลดเหลือเมตรห้าสิบก็ได้นะครับถ้ามีพื้นที่จำกัดหรือจะวางเมตรแปดสิบแบบนี้เลยก็ได้เหมือนที่ดีไซน์โชว์อยู่ในห้องนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงาน ซูม ชั้นวางทีวีชัดๆอีกทีหนึ่ง ระหว่างนี้
อ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้อ่านคอมเมนต์นะครับ มีรุ่นอื่นๆด้วยไหมมีนะครับมา มาที่โชว์รูมสามารถชมได้เลยนะครับ มาชมรุ่นอื่นตอนนี้ เอ่อวันนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์เฉพาะตัว limited นะครับแต่ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราจะพาไปดูเตียงเรายังมีเตียงรุ่นหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไลฟ์ให้ดู หรือว่าจะเดี๋ยวลองไลฟ์สามารถไลฟ์รุ่นเตียงรุ่นอื่นได้ในคราวหน้านะครับวันนี้จะเน้นที่ Limited Collection ก่อนนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าอ่ะมีเตียงมีตู้ข้างเตียงชั้นวางทีวีตู้ลิ้นชักครบแล้วนะครับแต่อยากได้ทั้งเซตเลยอยากได้ทั้งเซตเลยทำทำยังไงดี เราจัดเป็นเซตไว้ให้แล้วครับสำหรับเซตห้องนอน สำหรับ Limited Collection เซตนี้นะครับผมราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ วันนี้ถ้าจัดเป็นเซ็ตจะลดเหลือ แปดพัน แปดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมกันทั้งเซ็ตเลย บอกว่าอยากได้แบบนี้เลย เอาแบบนี้เลยครับ ทั้งห้องมาดูสินค้าเราชอบแบบนี้ จัดเป็นเซ็ตให้ครับ เราทำเป็นโปรโมชั่นไว้ให้ เซ็ต ชุดห้องนอน Sato Series นะครับ จะลดเหลือ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ได้ไปเลยนะครับ สี่ชิ้น ราคาเนี้ยสำหรับเตียง หก ฟุตนะครับ ราคาสำหรับเตียง หก ฟุต แล้วก็ชั้นวางทีวีขนาดเมตรแปดสิบ ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เตียง ห้า ฟุต ลดไป สองพัน ถ้าอยากได้ชั้นวางทีวีขนาดเมตรห้าสิบ ลดไป หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้คือราคาชุดใหญ่ ราคาจัดเต็มชุดใหญ่นะครับ สนใจติดต่อทักทีมงานได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งผลิตเฉพาะถึงแค่สิ้นเดือนพฤษภานี้เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทีมงาน ซูมอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้ามีคนไหนสนใจอยากจะให้เราพูดถึงรุ่นอื่น ตัวไหนเพิ่มเติมบ้าง ทักมาได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซูมให้เห็นชัดๆ แต่ละรุ่นอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้ผมผมตอบคอมเมนต์ดูคอมเมนต์มีคอมเมนต์จากไหนไหม โอเค อ่ะงั้นเราระหว่างนี้เดี๋ยวพาให้เห็นว่าทั้งหมดเนี้ยเวลาจัดมันเป็นยังไงให้เห็นภาพรวมทั้งห้องนะครับเดี๋ยวผมออกมาก่อน เนี่ยครับจะลักษณะตามนี้นะครับ เวลาเราวางชั้นวางทีวีสมมุติว่านี่เป็นห้องเรามีชั้นวางทีวีมีทีวีอยู่ด้านบนติดอยู่ผนัง นะครับ ดีไซน์แบบนี้ งานย้ำอีกครั้งนะครับงานของมาสะจะเป็นงานไม้โอ๊กไม้จริงทั้งหมดนะครับ ลายไม้ที่เห็นเป็นลายไม้ธรรมชาติสีสีที่เห็นเป็นสีธรรมชาติเลยเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ จะเหมาะกับสไตล์มูจิมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้
ไปได้เลยค่ะเข้าไปทางนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจเฟอร์นิเจอร์อื่นนะครับอย่างตู้เสื้อผ้าสามารถทักมาได้นะครับที่โชว์รูมมีให้ดูหมดอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของห้องด้านบนนะครับยังมีห้องข้างล่างห้องด้านนอกที่ลูกค้าสามารถมาเดินดูสินค้าจริงได้ทั้งหมด นะครับ มีมีคอมเมนต์เพิ่มเติม อะไรไหมโอเค ย้ำอีกครั้งนะครับอย่างที่อย่างที่ทีมงานปักหมุดไว้ให้นะครับผมเซ็ตสี่รายการเตียงนอนตู้ข้างเตียงตู้ลิ้นชักชั้นวางทีวี สี่รายการนี้ ทั้งหมดโปรโมชั่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับซื้อทั้งเซ็ตสำหรับเตียงหกฟุตแล้วก็ ชั้นวางทีวีขนาดเมตรแปดสิบ นะครับ โอเค มี ประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราเรามาเน้นตัวนี้เป็นหลัก เดี๋ยวไลฟ์หน้าเราจะอาจจะพาไปดูสินค้าอื่นบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลางนะครับโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวพาไปดูในไลฟ์อื่น แต่วันนี้จะมาเน้นตัว Sato Series นะครับ
โชว์รูมเปิดปิดกี่โมงคะ
โชว์รูมเปิดทุกวันนะครับ หยุดวันจันทร์นะครับ วันธรรมดาเปิด สิบโมงถึงถึงสี่โมงเย็นนะครับ นัดหมายล่วงหน้าช่วงนี้อาจจะรบกวนวันธรรมดานัดหมายล่วงหน้า แต่ถ้าสะดวกเสาร์อาทิตย์เข้ามาได้เลยนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ จะมีทีมงานมี เซลล์คอยดูแลให้ ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับผมข้อดีของการมาโชว์รูมนะครับ มาดูสินค้าจริงได้ทดลอง อย่างที่บอกครับเตียงเราไม่ได้มีรุ่นเดียว เผื่อลูกค้าดูแล้วอาจจะชอบรุ่นอื่น อาจจะ มาดูรุ่นอื่นด้วยนะครับ รุ่น standard อาจจะไม่เฉพาะ limited นะครับ มาดูสินค้าจริงได้ทดลองเอง ได้เห็นสินค้าจริง ได้เห็นสีว่าแต่งเข้ากับบ้านไหมนะครับ มีทีมงานเซลล์คอยดูให้ บางทีลูกค้าไม่มั่นใจว่าวางได้ไหม layout ตรงไหม เอาถ่ายรูปมาก็ได้ครับ หรือเอา layout มาเลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานช่วยดูให้นะครับ แล้วก็เรื่องผ้านะครับ อย่างเก้าอี้โซฟาอย่างเงี้ยเราต้องมาเลือกผ้า ก็มาดูสินค้าจริง มาเลือกผ้าจริง ได้สัมผัสงานจริง แล้วก็ที่สำคัญครับ จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ที่โชว์รูม นอกจาก Limited Collection ที่เราจัดแล้วเนี่ย เดือนนี้เราจะมีโชว์รูมเซลล์อยู่นะครับ ถึงวันที่ สามสิบ ถึงถึงพรุ่งนี้แหละ สามสิบ เมษายนนะครับ มีโชว์รูมเซลล์นะครับ สามารถได้ on top ลดลดเพิ่มได้อีกสำหรับลูกค้าซื้อที่โชว์รูมเท่านั้น นะครับ โอเค อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ประมาณนี้ โอเคครับผม ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ ลูกค้าสามารถดูย้อนหลังไลฟ์นี้ได้นะครับ ก็มาดูสินค้าจริง ดูในไลฟ์ไปก่อน แล้วมาดูสินค้าจริงอีกทีก็ได้นะครับ มีคอมเมนต์อะไรสามารถทักเราได้เลยนะครับ message แจ้งเราได้เลย แอดมินยินดีตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาดูว่า MASAA LIVE จะพาไปดูสินค้าอะไรกันนะครับ ติดตามได้ในเพจของ MASAA LIVE นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ